สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับบีอีกครั้งนะในช่อง Bee Magic Tarot นะคะ ก็เช่นเคยเนาะต้องขอขอบคุณทุก การสนับสนุนนะคะ ที่เข้ามาในช่องนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในช่องทางใด ๆ ก็ตามนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขในทุกๆวันนะคะ และขอให้จงหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงได้อย่างรวดเร็วและก็ง่ายดายวันนี้ก็เป็นคลิป random นะคะ ให้ไพ่มาเล่าเรื่องค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีพลังงานดึงดูดให้เข้ามารับข้อมูลข่าวสารในวันนี้นะคะ ให้การสื่อสารผ่านหน้าไพ่ในวันนี้ชัดเจน สว่างกระจ่างแจ้ง ตามความเป็นจริง ตามที่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวดาประจำตัวไฮเซลของเพื่อนๆต้องการจะสื่อสารนะคะ ใครที่ ไม่ได้เป็นเจ้าของคลิปหรือไม่ได้รับพลังงานดึงดูดถ้าให้เกิดบังเอิญเข้ามาให้ฟังแล้วไม่ใช่ เราก็สามารถกดก้าวข้ามไปได้เลยนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็เป็นได้ค่ะนะคะ ค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเล่าเรื่องผ่านหน้าไพ่ ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ขอใช้สำหรับนี้ก่อนนะคะ Wild Reflection เกือบจะหลุดมา2ใบ ตอนนี้นะคะ ใบแรก มาเลยพลังงาน5เหรียญค่ะธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะไพ่เหรียญนะคะ5เหรียญ7ดาบมาแล้วค่ะ มีใครซุ่มอยู่ตรงต้นไม้หรือเปล่าคะ7ดาบธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม คุรุก็มาค่ะ ราศีพฤษภนะคะ The Hierophant Hierophant นะคะ แล้วก็ Judgment ถึงเวลาแล้ว ใครทำสิ่งไรก็ได้ผล ได้รับผลแห่งการกระทำนั้นนะคะ Judgment ถึงเวลาเป่าประกาศถึงเวลา เปิดเผยความจริงอะไรบางอย่างแล้วก็เป็นได้ค่ะ ใครที่ซุ่มอยู่ตรงต้นไม้นี้นะคะ มาค่ะ5ไม้เท้านะคะ5ไม้เท้าสำหรับนี้คือเป็นการแบบว่าเข้าประจำจุดอะเห็นไหมสังเกตธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ในสำหรับอื่นจะที่เป็นพื้นฐานนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบเหมือนคนถือไม้แล้วก็ตีกันใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่อ่ะ ทุกคนเข้าประจำจุดประจำที่ของตัวเองแล้วเราเหมือนกำลังวิ่งเข้าไปเข้าประจำจุดเหมือนกันเนาะ ประมาณ เนี่ยเพื่อนๆอยู่ประจำจุดกันหมดแล้วนะมาถึงเวลาแล้วที่ต้องแบบเข้าประจำจุด ประมาณนี้นะคะ ถึงเวลาเห็นไหมเนี่ยมีการเดินออกมานะวิ่งเข้าประจำจุดได้แล้วค่ะ ประมาณนี้สิ่งที่ไพ่อยากบอกนะเดี๋ยวดูเรื่องราวโดยรวมอีกทีนึงนะคะ มาใช้สำหรับ Witches Tarot 5 ดาบก็มาเห็นไหม5 ดาบมาเนี่ย คนที่ซุ่มอยู่นี่รู้เลยว่าประมาณแบบไหน5 ดาบธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม5 ดาบกับ7 ดาบเนาะธาตุลม และตัวนี้1ไม้เท้ามีผีเสื้ออยู่ด้วย1ไม้เท้า ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆเนาะ ราชินีถือถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เลื่อนนิดนึงนะคะ อันนี้7 เหรียญนะธาตุดินมังกรพฤษภกัน3 ถ้วยนะเห็นไหมชูถ้วย เฉลิมฉลอง3 ถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คิงถือไม้เท้าก็มาค่ะคิงถือไม้เท้าจัดการได้ ใครซุ่มอยู่คิงจัดการนะจัดการได้เอาอยู่ <laughs> คิงถือไม้เท้า นะคะ ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูตัวนี้เป็น The Hermit ค่ะ ส่องตะเกียงมาเลยสว่าง The Hermit ราศีกันนะคะ และอันนี้3 เหรียญ ธาตุดินมังกรพฤษภกัน อัศวินถือดาบ ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ และใบนี้10 เหรียญพลังงานรวยมาเลย10 <laughs> เหรียญนะ มีความ สุขอยู่กับครอบครัวเนี่ยเข้าประจำจุดกันหมดแล้วอะทุกคนเข้าที่เข้าทางของตัวเองแล้วก็ มีความสุขสมบูรณ์พร้อมอะเนี่ยถึงเวลาที่ได้รับผล ที่เราเคยได้ลงมือลงแรงไปเนาะได้เข้าประจำจุดแล้วก็ครอบครัวมีความสุขค่ะ10 เหรียญแล้วได้มีการเฉลิมฉลองนะคะช่วงนี้พลังงานขึ้นมาเลย ส่วนใครที่แอบ เหมือนเคยมีใครที่มาซุ่มหรือมีพลังงานบางอย่างนะแอบซุ่มอยู่ด้วยความที่เขาอาจจะ มันมีตัวนี้ค่ะ5 ดาบอะไอ้ความอยากเอาชนะอะ บางทีเป็นความชอบไม่ชอบอะไม่ได้อย่างใจนะไม่ได้อย่างใจเขานะ <laughs> ไม่ใช่อย่างใจเราคือเราไม่ได้อย่างใจเขามันเกิดความอยากเอาชนะนะอยากจะมารุมเนี่ย นะคะเป็นตัวน้อยๆตัวนี้ก็เอาดาบมารุมแบบตัวใหญ่เนี่ยนะประมาณนี้ค่ะความชอบไม่ชอบความได้รู้สึกว่าได้เปรียบเสียเปรียบ อยากจะเอาชนะค้าคานกันนะเนาะ ทำให้แบบมาซุ่มกันนะแต่ตอนนี้ค่ะเหมือนเพื่อนๆมีครูครูบาอาจารย์ขึ้นมาเลยอะ The Hierophant ขึ้นมาปกปักคุ้มครองป้องกันเนี่ยเป็นเหมือนอัศวินมาคอยปกป้องเพื่อนๆนะพลังงานใดเข้ามาก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะตอนเนี้ยที่ไพ่บอกอะนะคะ พร้อมรุยอะพร้อมไขว้ลองมาที่ฟันเพราะว่าเนี่ยคุมอยู่ทั้งบนทั้งด้านบนทั้งคู่เลยก็มีติดประกบข้างเลยแล้วก็ตัวนี้ค่ะรอดูค่ะรอดูผลของการกระทำที่เขาทำแอบซุ่มทำอะไรบางอย่างนะเขาจะได้รับผลแห่งการกระทำของเขาเองนะคะ ก็ action เท่ากับ reaction อยู่แล้วเนาะก็คือ กฎแห่งเหตุและผลนั่นแหละค่ะทำอะไรก็ อันดับแรกอะความคิดอะ ขุ่นมัวมีความถี่ที่คิดในแนวทางที่ไม่ดีใช่ไหมคิดเยอะคิดมากคิดลบพลังงานมันไม่ได้ตกกับใคร <laughs> มันตกกับตัวเองนั่นแหละคนที่คิด คิดลบใช่ไหมคะ นั่นคืออันดับแรกเลยที่เขาจะได้รับและผลในการที่เขาไปทำอะไรนู่นนี่นั่น ซุ่มแอบซุ่มทำร้ายอะไรบางอย่างที่เพื่อนๆอาจจะรับรู้ได้ด้วยตนเองในแต่ละท่านนะว่าโดนกระทำอะไรบ้างเนาะ เขาก็จะได้รับผลของเขาจากผลในการกระทำนั่นแหละค่ะเพราะว่า เพื่อนๆมีพลังงานของทั้งคุรุแล้วก็ ความเป็นคิงถือไม้เท้า เรานั่งอยู่บนแท่นบัลลังก์ของเราเองไงแต่ บางทีเราก็นั่งเฉยๆในความเป็นตัวของตัวเองนี่แหละ มีความเก่งมีความสามารถนะบางทีมันโดดเด่นไปเตะตาใครบางคนที่ ประมาณเนี้ยก็เป็นพลังงานที่เขาก็มีบทบาทของเขานะคะเราก็ไม่ไปก้าวล่วงกันเนาะแต่ละคนก็ อาจจะเขียนบทมาอย่างนี้เพื่อส่งให้เราได้เห็นว่าอ๋อมันยังมีพลังงานนี้อยู่เราจะต้องทำยังไงอะไรไงต่อไปมองให้เห็นค่ะว่า ทุกอย่างที่มันเข้ามาสะท้อนที่เกิดขึ้นรายล้อมรอบกายเรา ให้รับรู้ไว้ค่ะว่าเขาเข้ามาเพื่อให้เราเติบโตนะเติบโตถ้าเรากลับเข้าสู่ภายในนะเติบโตด้านเรียนรู้อ๋อ พลังงานแบบนี้เราควรจะหลีกเลี่ยงนะควรขยับไม่เข้าไป เข้าใกล้เฟดออกมาได้หรือวางตัวเป็นกลางไม่ไปสานต่อหรือส่งอะไรสะท้อนกันไปกันมามันก็ไม่จบไม่สิ้นนะเคลียร์กันให้จบแบบอาจจะมีวาระหรือพันธะอะไรที่ ผูกพันกันมาที่ต้องมาเคลียร์ ตัดกันให้จบถึงเวลาปลดปล่อยไงเนี่ยเพราะมันมี judgment ขึ้นมาอาจจะมีวาระกรรมอะไรกันมาก็ได้ค่ะกับบุคคล เหล่านั้นนะอาจจะไม่ใช่คนเดียวได้มาเป็นกลุ่มเนี่ย อาจกับบุคคลเหล่านั้นค่ะ ปิดจบปิดจ็อบไปให้หมดนะใน เหตุการณ์ปัจจุบันที่ได้มาพบเจอนะได้ไม่ต้องมาวนเวียน สานต่อกับเรื่องราวแบบนั้นอีกก็ปลดปล่อยไปให้หมดค่ะเคลียร์ไปให้จบนะเอาให้จบแล้วเราจะได้ไปต่อในความเป็นตัวเราที่เป็นคิงถึงไม้เท้าอะค่ะ นะคะและ แค่รับรู้แต่ไม่ต้องไปรับเอาพลังงานเขาอะ แต่เราก็ไม่ต้องไปสะท้อนกลับหรือส่งต่อกันไปกันมาเพราะมันเป็นการเป็นสร้างเรื่องราวเราต้องไป เจอกันอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเนาะเอาให้จบค่ะเอาให้จบเนาะเพราะ หลายคนเขาประจำจุดกันหมดแล้วอะเหลือเพื่อนๆเหลือเพื่อนๆเนี่ยกำลังวิ่งเข้าจุดเห็นไหม ในกลุ่มในทีมเราเนี่ย ห้าไม้เท้าเนี่ย ในสำหรับนี้คือเข้าประจำจุดกันแล้วเนี่ยหนึ่ง <laughs> เหลือเรากำลังวิ่งเข้าที่เนี่ยเพราะต้องมาเคลียร์กับตรงนี้ก่อนไง ยังเคลียร์ไม่หมดเลยเข้าจุดไม่ได้ <laughs> ยังประจำจุดไม่ได้เนาะ นั่นเองค่ะนะคะแล้วพอเราเข้าประจำจุดได้ปุ๊บเห็นไหมพลังงานของ10เหรียญมาเลยตอนแรกอาจจะโดนกระทำนู่นนี่นั่นเนาะ มีพลังงานรู้สึกเอ๊ะโดดเดี่ยวขาดแคลนอะบางทีโดดเดี่ยวไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องทรัพย์นะเพราะทรัพย์มันเหมือนมาเติมเต็มถึงแม้จะ อยู่กระท่อมหลังน้อยเห็นไหมแต่5เหรียญนี้มาเติมเต็มให้กระท่อมหลังนี้มีความสมบูรณ์มีความอบอุ่นได้ แต่มันเป็นความรู้สึกจากข้างในที่เพื่อนๆอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนไม่มีใครเพราะว่ารายล้อมไปด้วยบุคคลเหล่านี้ แต่ขอให้รู้ค่ะ ด้วยความเป็นตัวเราเนาะมีความเก่งอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ สามารถจัดการได้เอาอยู่ด้วยตัวของตัวเองคนเดียวนะคะในเบื้องต้นแล้วก็มีพลังงานของครุมาเสริมและ เริ่มแท้จริงเราเป็น กิ่งถึงไม้เท้าไงค่ะยังไงก็จัดการได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอให้เชื่อมั่นและดึงพลังงานขึ้นมาเนาะ อย่าใช้การสะท้อนย้อนกลับด้วยพลังงานที่ไปไขว้ไปลุยกันมันก็ไม่เกิดผลดีกับตัวเราอะค่ะต้องบอกว่าผลดีกับตัวเราเนาะทำพลังงานของเราให้เสถียรอยู่บนความแบบนิ่ง <laughs> ความเป็นกลางนี่แหละค่ะ มันจะทำให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเอง และกลับมาอยู่กับตนเองกันไหม สังเกตนะคะ กลับมาอยู่กับตนเองเพราะว่าอะไรคะ ราชินีถือถ้วยเห็นไหมนั่งอยู่ชายหาดริมทะเลบนเปลือกหอย แล้วก็โฟกัสอยู่กับถ้วยของตัวเองอะ คือกลับเข้าสู่ภายในไงไม่ส่งจิตออกนอกไปดูนู่นนี่นั่นเนาะก็เพราะว่าอะไรคะ รู้แล้วไงว่าส่งไปก็ ไม่เกิดประโยชน์เนาะโฟกัสตัวเองทำพลังงานตัวเองให้ดี จะได้นั่งแท่นบัลลังก์ของความเป็นราชินีโดยความรักความเมตตาที่มีอยู่ในตัวเองเนี่ยค่ะ และอย่างมั่นคงค่ะ ไม่งั้นไม่ได้โคลนเคนเนาะลุกไปลุกมานะคะ อยู่กับประจำจุดได้แล้วค่ะนะคะนั่งแท่นของตัวเองได้แล้ว ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้มันถึงเวลาป่าวประกาศใช่ไหมถึงเวลาที่ปลดปล่อย judgment เคลียร์ชำระล้างอะไรที่เป็นพันธกรรมอะไรต่อกันมาเนาะเราจะได้เริ่มต้นใหม่อะค่ะ จะได้ออกมาเปล่งแสงสักทีนะเพื่อนๆจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะมีหนึ่งไม้เท้ามาค่ะ ในการที่ปลดปล่อยตรงนี้ไป เราจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ให้กับชีวิตของเรานะคะ เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่อาจจะบ่มเพาะมานานแล้วก็ได้ ในเรื่องของจิตวิญญาณนะเพราะว่ามีผีเสื้อบินอยู่ เหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองปลดปล่อยลอกคราบเป็นตัวตนใหม่จิตวิญญาณเนี่ยตอนนี้ค่ะ เริ่มต้นใหม่ในเส้นทางเรียนรู้ของจิตวิญญาณภายในอ่ะเพราะว่ามี The Hermit อยู่ด้านบนด้วยเนาะในการปลีกวิเวกทำพลังงานตัวเองให้ดีแล้วออกมาเปล่งแสงนะเพราะว่าต้องเปล่งแสงนั่นแหละค่ะเพราะเขาประจำจุดกันหมดแล้วเหลือเราวิ่งเข้าที่อยู่คนเดียวเนาะกำลังวิ่ง เนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องของภารกิจอยู่อะ ในเรื่องราวที่เข้ามากระทบกระแทกเราที่เราต้องเจอมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องเอาไปส่งต่อบอกเล่าและไปช่วยเหลือผู้คนก็ได้จากการที่เราโดนกระทำแล้วก็ไปส่งต่อผู้คนที่เขาเจออะไรที่คล้ายๆเราเราก็ไปช่วยเหลือเขาอะประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ในเรื่องราวที่ไพ่มาบอกที่นี่ขอให้สำหรับนี้ มาบอกเพิ่มเติมแล้วกันนะคะตอนนี้ Lucky in Love ก็ขอให้ Lucky in Love นะคะกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบใดๆก็ตามนะคะ ไร้เงื่อนไขค่ะ ไร้เงื่อนไขนะอย่าไปยึดติดว่าจะต้องเป็นอะไรแบบนั้นอย่างเดียวเนาะนะคะทุกความสัมพันธ์ ความ รักความเมตตาความปรารถนาดีที่มีให้กันนั่นแหละค่ะนั่นไง จะอยู่ยั้งยืนยงอะนะคะ ไปต่อ เห็นไหมเนี่ยมีคนแบบว่าเนี่ยแอบลอบอยู่หลังต้นไม้คิดทรยศแอบทำแอบซุ่มแอบแทงข้างหลังหรืออะไรเงี้ยนะคะเจ็ดดาบเนี่ยลักลอบทำอะไรบางอย่างแต่เพื่อนๆจะ กลับมาฟื้นฟูตัวเองได้ค่ะเนี่ยเพราะเรามีพลังงานครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองอยู่แล้วค่ะฟื้นฟูตัวเองได้ให้ผ่านแล้วก็ผ่านไปปลดปล่อยไปถือว่าเราอาจจะได้เคยมีอะไรเรื่องราวต่อกันมา ก็วางลงค่ะ นี่เห็นไหมคุรุขึ้นมาอีกแล้ว2ใบเลย2สำรับเลย อันนี้ก็คุรุนะคะ The Hierophant ใช่ไหม สำหรับนี้ก็ หมายเลข5เหมือนกัน คือคุรุอะค่ะ มันจะเป็นไปตาม ที่ควรจะเป็นนะคะ ตามครรลองนะคะ ที่ควรจะเป็นนั่นเอง ตามเส้นทางที่ครูครูบาอาจารย์จัดสรรที่ท่านคอยปกปักคุ้มครองเราอยู่เสมอนั่นแหละค่ะ เพราะทุกอย่างก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้วเนาะ ไปตามครรลองนี่คืออะไรคะ การแข่งขันใช่ไหมที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นเรื่องของการแข่งขัน ใน เรื่องของธุรกิจเรื่องของการงานนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะ ให้ไหลลื่นไปค่ะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรื่องราวที่มาเข้ามากระทบกระแทกเนี่ย อาจจะเกิดจากการที่ต้องมีการแข่งขันแย่งชิงกันก็เป็นได้เนาะ ค่ะ มาดูใบต่อมา เห็นไหม แข่งขันจากเรื่องที่เรื่องธุรกิจการงานเรื่องสิ่งที่เราได้ลงทุนลงแรงไปนั่นแหละค่ะเนาะ ที่มันมากระทบกระทั่งอะค่ะ อาจจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ๆก็ได้เนาะ จากการที่เราได้ ลงมือลงแรงไปศึกษาเรียนรู้จนมันเติบโตขึ้นมานะคะ ในธุรกิจใหม่ๆเหมือนมาต่อยอดอะ ต่อยอดจากสิ่งที่เคยทำไว้เนี่ย ที่มีหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ช่วงแรกมันจะต้องมีการแข่งขันนิดนึงเลยเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ก็ถือว่ามีวาระซึ่งกันและกันมาก็ตัดจบไปนะคะ มุ่งมั่นเห็นไหม สิ่งที่ขอให้โฟกัสในเรื่องของ สิ่งที่เราทำอะค่ะ ความมุ่งมั่นนะคะ อันนี้คือ เป็นหมายเลข7เนาะ ความมุ่งมั่นค่ะ ชัดเจน 2ถ้วยเห็นไหม เป็นเรื่องของความ ทรงจำในอดีตค่ะนะ อ๋อไม่ใช่2ถ้วย6ถ้วยค่ะ เป็นเรื่องราวอะค่ะ ในอดีตหรือคนที่ในอดีตเนี่ย คนในความทรงจำนี่แหละค่ะ จะเข้ามาช่วยเพื่อนๆฟื้นฟูพลังงานจากเหตุการณ์ที่มันโดนกระทบกระทั่ง นะคะ จากที่เราโดนกระทำนั่นแหละค่ะ จากคนที่มี7ดาบเนาะ ที่แอบทำอะไรลับหลังข้างหลังเราหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนเก่าหรือคนรู้จักเก่าๆนะคะ หรือครูครูบาอาจารย์ Higher Self ของเรานั่นแหละค่ะ ท่านจะส่งพลังงานมาช่วยฟื้นฟูให้เพื่อนๆ ผ่านพ้นกับสถานการณ์พลังงานเหล่านั้นไปได้นะคะ มาปกป้องโดยเฉพาะเลยค่ะ ครูรุเนี่ยมา2ใบเลย นะคะ มันเกิดจากการที่เขา คนเหล่านั้นนะคะ อันนี้คือ4ถ้วยเนาะ4ถ้วยเขาอาจจะไม่พอใจเนาะ อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวัง กับความผิดหวังในอดีตอะไรเงี้ยค่ะ หรือเราเองนั่นแหละค่ะ เบื่อกับต้องมาเจออะไรแบบอาจจะน่าจะเจอหลายครั้งอะ การแบบว่าถูกกระทำอะ คิดคดไม่ดีหรือ ถูกคนรายล้อมรอบข้างที่ทำงานหรือคนรายล้อมที่ อยู่ที่อาศัยอะไรอย่างงี้เนาะ ทำให้รู้สึกว่าเบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังกับเรื่องที่มันจบมันพังไปแล้ว นะคะ พลังงานของครุเนี่ยแหละค่ะจะมาช่วยฟื้นฟูเพื่อนๆเนาะ ใบนี้เห็นไหมถึงเวลาจะได้มา3ถ้วยและ3ถ้วย2สำรับเช่นเดียวกัน นะคะ ทำพลังงานตัวเองกลับมาค่ะกลับมาอยู่กับความ อารมณ์จอยอารมณ์แห่งความสุขนะคะ ตรงจุดไหนไม่มีพลังงานที่ไม่ดีก็มาหากลุ่มเพื่อนที่เขาเข้าใจคุยกันรู้เรื่องนะ พลังงานใกล้เคียงกันแล้วก็ พาตัวเองไปสู่การอะไรนะ enjoy อะ <laughs> อารมณ์แห่งความสุขอะค่ะบ้างก็ได้นะคะเพื่อเป็นการผ่อนคลายเนาะผ่อนคลาย ให้รู้สึกผ่อนคลายเบาสบายอยู่กับคนที่รู้ใจคลายเครียดนะคะ ในการเฉลิมฉลองพูดคุยกัน ปาร์ตี้กันบ้างอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็อย่า อะไรที่กลายเป็นติดมากเกินไปก็ไม่ดีเนาะก็ให้มันพอดีพอดีเพื่ออะไรคะเพื่อการผ่อนคลายเพราะก็ต้องมีการเข้าสังคมนะคะบางทีได้ไปเจอเพื่อนบ้างพบปะพูดคุยเพื่อนเก่าๆที่ รู้ใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยให้พลังงานเรามันผ่อนคลาย <laughs> ดีขึ้นเพราะบางทีตัวเราเองอ่ะคิดบางเรื่องแบบมุมมองในตัวเราคนเดียวไงมันมองไม่เห็นในรอบด้านเพราะเอาเพื่อนมาช่วยคิดช่วยทำอ๋อมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามองเหมือนเขาจะมองมาจากมุมจากภายนอกแล้วมองมาตรงเราเนี่ยมันจะเห็นภาพที่เป็นมุมกว้างมากขึ้นเพราะเราไม่ได้ถอยออกมา เป็นผู้มองใช่ไหมเราไปอยู่ตรงกลางไงพอเราถอยออกมา เพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะเขาจะเป็นคนที่อยู่ วงนอกแล้วเขาจะมองเห็นอะไรในอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็นก็เป็นได้แล้วตรงนี้แหละจะเป็นคีย์บางอย่างที่มาช่วยให้เพื่อนๆ ผ่อนคลายกับเรื่องราวต่างๆอาจจะเป็น พลังงานที่ครูส่งมาเพื่อช่วยให้เพื่อนๆคลายจากปัญหาต่างๆก็เป็นได้ค่ะเนาะกลุ่มเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ ที่สนิทเก่าๆนะคะ อ่ะใบต่อมาเห็นไหม แล้วเราก็จะได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จจ้ะนะ โดดเด่นเป็น world นะคะที่เราได้ลงทุนลงแรงไปนั่นแหละค่ะการงานที่เราได้ทำนี่แหละมันจะเป็นการขยับขยายเติบโตและถึงขนาด ออนไลน์ต่างประเทศก็เป็นได้และนำพามาซึ่ง10เหรียญเนาะทั้งคิงถือไม้เท้าแล้วก็10เหรียญนะคะภารกิจ การงานที่เราทำอะค่ะเกิดมาจากศักยภาพภายในของเพื่อนๆเป็นพื้นฐานเป็นหลักนะคะนำพาให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะโดดเด่น อาจจะเป็นงานที่ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันถ้าเป็นเรื่องของการงานเนาะ กับธุรกิจออนไลน์หรืองานต่างประเทศก็เป็นได้เนาะ ประมาณนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ ข้อความที่ไพ่มาบอกในวันนี้นะคะของสำหรับนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวนี้ปิดท้ายหน่อยแล้วกันค่ะว่ามีอะไรบอกเพิ่มเติมไหมเป็น แวมไพร์ค่ะ Buffy the Vampire Slayer เห็นไหม7เหรียญให้รอดูค่ะ รอดูผลที่เราได้ลงมือลงแรงไปอะผลนะ อันนี้เหมือนกันใครทำอะไรไว้ก็รอดูเขาก็จะรับผลของเขาเองอะค่ะนะคะ เราเป็นเพียงแค่ผู้ที่ รับรู้ยืนดูค่ะ และเพื่อนๆจะมีแรงดึงดูดมหาศาลนะช่วงนี้นะจะโดดเด่นนะมีความโดดเด่น9ถ้วยอะค่ะ แค่อะไรคะดึงความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมานะดึงศักยภาพที่เรามีอยู่ในตัวเชื่อมั่นในตนเองค่ะแล้วเพื่อนๆจะผ่านไปได้เอาอยู่ได้กับทุกเรื่องอะ9ถ้วยเนาะมีความสุขไปกับตัวเองแล้วก็ manifest ได้อะ9ถ้วยอะ พลังงานของการ manifest นะคะ ดึงดูด อันนี้เด็กถือเหรียญเห็นไหม จัดการได้เอาอยู่อะกับทุกสภาวะที่เข้ามานะโดยใช้พลังงานของ feminine นะคะถึงแม้เขาจะมีอาวุธอะไรมาเราก็มีอาวุธของเราได้ด้านสติและปัญญาจากภายในและพลังงานถึงความว่า เมตตานะ ส่งพลังงานที่ดีที่บวกไปให้กันนะคะแล้วมันจะสลายพลังงานเหล่านี้ให้เขาอ่อนแรงลงไปแล้วเราก็จะจัดการได้ ด้วยอาวุธแห่งสติปัญญาของเราภายในนั่นแหละค่ะเนาะ เห็นไหมเป็นคิงถือไม้เท้าเนี่ย ยังไงก็จัดการได้ขึ้นมา2 สำรับอีกแล้วคิงถือไม้เท้าเห็นไหมจัดการได้เอาอยู่ค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอนในสิ่งที่ต้องมีการแข่งขันกับใครอะไรใดๆก็ตามเนาะ ในช่วงนี้นะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นอิสระเสรี สามารถทำตาม ที่หัวใจต้องการตามหัวใจ บางทีค่ะ มันเหนื่อยมันเยอะเนาะในความรับผิดชอบในความเป็นคิงถือไม้เท้าใช่ไหมคะเนี่ยค่ะขึ้นมา2-3รอบเลยคิงถือไม้เท้าในการงานในหน้าที่เขาอาจจะเป็น ระดับผู้บริหารเป็นผู้นำในองค์กรหรือเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยค่ะมักจะเหนื่อยนิดนึง ข้างนอกก็ต้องรับผิดชอบแต่จริงๆแล้วข้างในอยากจะโหยหาออกไปสู่อะไรคะอิสรภาพภายนอกอะโดยที่ไม่ต้องมายึดติดกับสิ่งใดใช่ไหมอยากจะทำตามหัวใจถึงเวลาแล้วค่ะพอเพื่อนๆเคลียร์ได้จัดการได้วางระบบไว้ดีเนาะถึงเวลาที่ออกไปทำตาม ความฝันหรือทำตามความรู้สึกที่เราต้องการทำนะคะในเรื่องของจิตวิญญาณบางคนอาจจะ โอ้การงานทางโลกฉันมาถึง step นี้แล้วแต่ พอทำพลังงานได้ดีเข้าสู่ภารกิจจิตวิญญาณได้แล้วเนาะทำให้เรียกว่าทำตามหัวใจ ทำตามความรู้สึกภายในที่เรียกร้องอยากจะทำสิ่งที่จิตวิญญาณรักที่จะทำนั่นแหละค่ะเนาะประมาณนี้ วันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะคะขอให้มีความ สุขนะคะโทษเถอะจะไอขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะและขอให้จงหลุดพ้นนะคะแพ้แอร์นิดนึงเนาะ ขอให้จงหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะคะวันนี้ต้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ